สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ช่องคนาชัย สวัสดีทางเพจ Facebook ช่องคนาชัยนะครับ ช่วงนี้ก็ถ่ายวิดีโอลงบ่อยนะ ฝากกดไลค์ให้ดาวหน่อยนะฮะ วันนี้เหมือนเดิมนะครับผม พาพี่น้องมาปลูกมันนะครับ มันนี่ถอนเมื่อ วันที่14 15 16นี่เองนะครับผม ไปลุยกันเลยครับ ต้นมันเราก็ประมาณ10 กว่ากระสอบนะครับผม ก็มีล้อเหล็ก ผานนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของลงนะครับ แล้วก็จะไปเอาปุ๋ยนะครับ น่าจะลองพื้นนะครับ ก็มืดครึ้มนะครับ ฝนเหมือนจะตก ครึ่งแดดครึ่งฝนนะฮะ <laughs> แต่ถ้าได้ร้อนก็ร้อนมากนะครับ เมื่อวานเนี่ยร้อนเสบเลยครับ ร้อนเหมือนโดนไฟไหม้เลยนะครับ เมื่อวานเนี่ย โอ้ยร้อนจริงๆนะประเทศเรา โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับ ผมต่อเนื่องนะครับ ก็ปลูกได้แล้วครับข้างหนึ่งนะครับ ปีก่อนนี่ทำ ร่องถี่นะครับ แต่ปีนี้เปลี่ยนใจนะครับผม ทำร่องห่างในแบบรถเข้าได้นะครับ สูตรเดิมนะครับผม สูตรผมเองนะครับ ก็จะ ดูไม่ค่อยสวยนะครับผม <laughs> มันจะดู เล็กนะฮะไม่เหมือนรถไถใหญ่นะครับ ยกจะสูงนะครับ ตัวนี้เราก็เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ แค่มันสำปะหลังเราโตนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำการเบรกนะครับ แหวกร่องเสร็จเราก็ ถางหญ้านะฮะ ถางหญ้าเสร็จได้สักประมาณ ดูจังหวะนะครับ ถ้าต้นมันเรา โอเคนะครับรถเข้าได้ อย่าให้โตมากนะครับ โตมากแล้วรถเข้าไม่ได้เหยียบอีกนะครับ เสียดาย ก็โรยปุ๋ยก็ไถกลบ ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้ถอนนะครับ วันนั้นก็ได้ประมาณ2 ตัน 2 ตัน 9นะครับ เกือบ3 ตันนะครับ ปีนี้วางแผนไว้ถ้าฝนฟ้าอากาศ ดีๆนะไม่ตกบ่อยนะครับ ไม่ตกที ก็อาจจะได้4 ตันนะครับ ถ้าไม่ถึง4 ตันผมก็ <laughs> จะไม่อยากทำแล้วนะครับ นี่นะครับตัวช่วยของเราเด็กฝึกงานนะครับผม ปลูกมันยังไม่ค่อยเก่ง ท่อนพันธุ์เราก็สวยๆนะครับต้นใหม่ๆนะฮะ สำหรับผมสวยนะครับแต่ พี่น้อง อาจจะดูว่าไม่สวยนะ ต้นใหม่ๆนะครับผม มันอายุประมาณ กี่เดือนปลูกตุลานะปีก่อน ประมาณ7-8 เดือนนี่นะฮะ ก็ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะครับ ผ่านแล้งนะครับแล้งนานจัด ก็เลยไม่ค่อยดก นะ แต่หัวก็ใช้ได้นะครับใหญ่ ใหญ่แม่บ้านยิ้มเลยนะครับดีใจนะไม่เคยได้ถอนมันหัวใหญ่ ขนาดนี้มาก่อน ก็เหลืออีกประมาณ20กว่าร่องนะ ต้นพันธุ์วันนี้ก็ประมาณ10 2 4 6 8ประมาณ10กระสอบนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่าพื้นที่ประมาณ1 ไร่นะ รวมฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ผมตีไว้ประมาณ1 ตัน <laughs> ฝั่งนี้ก็3 ตันนะครับรวมกันก็เป็น4 ตันตามแผนที่วางไว้เลยนะครับ นี่นะครับท่อนพันธุ์ก็ ผมก็ต้องแช่มาก่อนนะ ก็แค่อาทิตย์เดียวเองนะครับผม ถือว่า ถ้าไม่ได้แช่มันก็จะไม่เหมือน ที่เราแช่นะครับแช่จะ เห็นผลไวกว่านะเนี่ยพี่น้องเห็นไหมนะไหน เห็นไหมฮะมันจะแตกรากนะครับนี่ครับ อันนี้สมมติว่าไม่ได้แช่นะนี่ข้างบนมัน ความแตกต่างนะครับดูออกไหมฮะ นี่ฮะ ก็สิ่งที่ใช้ก็เนี่ยฮะโฆษณาให้เขาหน่อยครับM150นะครับขวดละ12 บาทครับชูรส แพงนะครับตรงนี้เนี่ยทำจากมันสำปะหลังเหมือนกันนะครับผมชูรสไทยยังไม่รู้จัก นะ แล้วก็เนี่ยฮะกะปินะ สมัยก่อนอร่อยมากนะครับกะปิสำหรับกะปิเนี่ยคลุกข้าวกินได้เลยนะครับ สมัยเด็กๆพ่อแม่พาไปนาไปสวนก็กินได้นะ กินไม่ต้องอะไรนะฮะคลุกกะปิกินนะครับ ก็ ผงชูรสนะครับ1 ห่อ ถ้า พี่น้องมีเงินหน่อยก็ ตัวนี้อาจจะสองขวดดีกว่านะแต่ผม ไม่มีเงินเงินมีแต่ผม ซื้อแค่ขวดเดียว <laughs> นะชูรสก็ห่อละ10 บาทนะครับ น้ำหนักสุด72 กรัมนะเนี่ยบอกหมดเลยรายละเอียดนะ แล้วก็กะปิกระปุกเท่าไหร่นี่อันนี้แม่ให้มานะครับ <laughs> ใช้ไม่หมดนะ ผมดูตาม YouTube ช่องอื่นก็ใส่หมดเลยนี่ผมใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ กลิ่นก็เอาการนะ แล้วก็ถังผสมปูนนะกระบะผสมปูนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มนะครับแล้วก็เทลงไปเลยนะแต่ไม่ได้ให้ทำให้ดูนะผมมันนั้นดึกแล้ว ก็มี ใน YouTube นะครับเยอะแยะนะครับ ก็ให้พี่น้องเข้าไปดูนะ สิ่งที่ได้มาครับแช่ครับแป๊บเดียวนะครับแช่เมื่อวันที่ แช่วันเย็นวันพุธนะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นเสาร์นะครับแค่3 วันเองนะครับผม นี่ฮะ จะแตกรากแล้วนะครับผม ถ้าเอาไว้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะรากออกเลยนะครับผม นี่กำลังดีนะกำลังสวยนะครับผม เวลาเราปักก็ปักตรงๆไปเลยนะครับผม ระยะก็ประมาณ30 เซนนะครับเดี๋ยวเขาโตไปอีกก็เขาจะขยายนะครับต้นเขาจะขยาย เวลาต้นเขาแข็งแรง หัวเขาก็จะใหญ่มีน้ำหนักนะครับ ก็สูตรใครสูตรมันนะครับผมแต่ ถ้าเราปลูกห่างเกินก็เปลืองพื้นที่นะครับ ส่วนร่องก็ เนี่ยฮะเหมือนเดิมนะครับผม ไหนเราจะถ่ายให้พี่น้องดูนะงงหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเรายกได้แล้วร่องหนึ่งนะครับเวลาเรามานะครับเวลาเราสวนทางมานะเราจะเหยียบข้างร่องอีกร่องนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ชี้ให้ดูเหมือนครูสอนเลยนะครับ เวลากลับเราก็ เหยียบข้างบนนะครับ ล้อของฝาเหยียบข้างบนนะครับแล้วก็ไถไปเลยนะครับ เล็งให้ดีๆนะไม่ต้องเล็ง <laughs> เหยียบนะครับพยายามเหยียบนะครับแล้วก็พยายามให้มันตรงนะครับ เวลาเราเข้าไปเวกเข้าไปไถกลบมันจะง่ายนะ ปลูกก็30 เซนนะครับ โอเคครับผม แล้วแต่พี่น้องนะครับอยากปลูกห่างปลูกที ปลูกทีก็ไม่สวย นะครับ ปลูกห่างดีกว่านะครับ ปลูกห่างสวยกว่านะครับสำหรับผมนะ แล้วแต่สูตรอีกนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็รองปุ๋ยนะฮะปุ๋ยซุปเปอร์ท็อปนะครับ แล้วแต่พี่น้องจะรองปุ๋ยสูตรไหนนะครับผม ก็ไปปลูกต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเสร็จให้พี่น้องดูนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะ ผม ก็ช่วงสุดท้ายนะฮะ ก็เสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ 3% นะครับ ก็จะพักทานข้าวก่อนนะ เวลาก็ บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็หิวตอนไหนก็ทานตอนนั้นนะ แต่ไม่ดีนะครับไม่แนะนำนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็12ก็ควรรับประทานกันเลยทีเดียว บ่ายโมงก็ทำงานต่อนะครับ ก็หิวนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนกินข้าวเช้าไม่เป็นนะ กินไม่ลงนะครับ ก็หิวตอนประมาณ10 โมงนะทำงานประจำก็งานก็ ส่งน้ำนะครับสบายๆ หิวตอนไหนกินตอนนั้นนะครับผม แต่ตอนนี้หิวนะครับไม่ไหว เนี่ย ชำนาญการที่สุดนะครับในการปลูกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลงานครับปีนี้จะได้กี่ตันนะสำหรับโซนนี้นะครับ แต่หน้าฝนก็ถ้า ได้แค่ต้นก็เอานะครับเอาไปปลูกมันนานะ หัวเราก็ เอาตาม ที่ได้นะครับ แต่ถ้า ตุลาเนี่ยเราต้องเอาหัวให้ได้นะ พูดไปพูดมาก็กลับไปกลับมาเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะพักกินข้าวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ ลุยนะครับ ก็จะ ไล่ลาพี่น้องไปทีเดียวนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขในการทำมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวพร้อมกันนะครับว่า อาหารวันนี้ได้เมนูอะไรมารับประทานนะครับ โอเคครับผมไปกันเลย แล้วก็จะลาพี่น้องไปเลยทีเดียวนะครับผมสวัสดีครับ ข้าวกันนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ในกะเพราหมูกรอบนะครับ ก็มีลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ปลาเข้าคุกนะ นี่ แพงครับตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ข้าวก็ใส่กระติบมานะครับ นี่ฮะ กินยังมีความสุขครับ นี่ผมก็ บรรยากาศนะครับ ก็เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกนะครับบอกว่าเอ้ยอีก15 วันค่อยตกก็ เป็นไปตามปากจริงๆนะครับผมขอให้มันโตมันขึ้นมี สวยกว่านี้ก่อนประมาณ15 วันนะก็โอเคนะครับอยากตกก็ตกนะ ครับผม